เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมืองไทยดีๆวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระนองค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าจังหวัดระนองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยทีเดียว เพราะว่านอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายแล้วนะคะ ผู้คนที่นี่ก็ยังน่ารักแล้วก็ใจดีด้วยค่ะ อย่างวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ วันนี้เราไปตะลุยเมืองเก่าระนองกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ติดตามได้จากเมืองไทยดีๆวันนี้เลยค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก เมื่อก่อนถูกใช้เป็นทางผ่านซะส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้จะแค่ผ่านไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามีสถานที่สวยๆมากมายหลายสไตล์ ให้เราได้เลือกเที่ยวตามใจชอบได้เลย และการได้มาเที่ยวสัมผัสกับเมืองเก่าของจังหวัดระนอง ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ
คุณผู้ชมคะและสถานที่แรกที่เราพาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะคะ ก็คือค่ายเจ้าเมืองระนองนั่นเองค่ะ แต่ว่าสถานที่นี้จะมีความสำคัญยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะต้องให้ทายาทนี่แหละค่ะ มาเล่าให้เราได้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโกศล
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าคุณโกศลเป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่คะ
ครับผมเป็นทายาทรุ่นที่5ของตระกูลณ ระนอง แล้วก็ดูแลอยู่ที่นี่ครับ
พอเรามาถึงตรงนี้เราเห็นป้ายด้านหน้าตรงนี้ค่ะ
ครับ เคยเห็นป้ายหนังสือจีนที่ป้ายสีทองเนี่ยครับ
มีความหมายว่าอะไรคะ
เขาอ่านว่าเกาหยางหนังสือจีนอ่านว่าอ่านจากขวาไปซ้ายนะ
เกาหยาง ค่ะ
เกาหยาง เกานี่แปลว่าสูงอย่างแปลว่าดวงอาทิตย์ ก็แปลให้ได้สระสวยว่าดวงตะวันนั้นสูงส่งและจะมีหนังสือจีนตัวเล็กๆอยู่สี่ตัวชุดข้างบน
ค่ะ
สี่ตัวชุดข้างบนนี้ก็อ่านว่ากินเง็กหมอตึงแปลว่าบ้านหลังนี้มากก็ได้แก้แหวนเงินทอง สี่ตัวข้างล่างอ่านว่าฮกลกซิ่วจ้วง แปลว่าบ้านหลังนี้มากไปด้วยขุนนางก็จากที่ต้นตระกูลระนองที่ได้รับโปรดคือท่านมาจากเมืองจีนนะได้รับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมืองระนองคนแรกมาสร้างเมืองระนองตั้งแต่ระนองมีแค่17หลังคาเรือน
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งทุกวันนี้ความเจริญมาถึงตัวนี้ก็จากอดีตบรรพบุรุษในตระกูลระนองได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองของเราด้วยความกตัญญูซื่อสัตย์และจงรักภักดีหากบรรพบุรุษในตระกูลระนองไม่มีความกตัญญูซื่อสัตย์และจงรักภักดีวันนี้ผมกับเธอก็คงไม่ได้เจอกัน
อืม โอ้ โอ้ยขอบพระคุณมากสำหรับข้อมูล
ครับขอเชิญเยี่ยมชมข้างในครับ
เดี๋ยวด้านในมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวให้คุณโกศลพาเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ
จวนเจ้าเมืองระนองหรือบ้านค่ายเจ้าเมืองระนองสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2420 บนเนื้อที่ประมาณ 33 ไร่เศษตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองระนองภายในเป็นที่เก็บรวบรวมสิ่งของสำคัญของตระกูลณระนองซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ควบคู่กับความเจริญเติบโตของเมืองระนองซึ่งปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าเข้าชมด้วยค่ะ
หลังจากที่เราเข้ามาด้านในค่ะคุณผู้ชมสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือแผ่นป้ายตรงนี้ค่ะคุณโกศล
ครับ
เป็นแผ่นป้ายอะไรแล้วก็เนื้อหาใจความด้านในเกี่ยวกับอะไรคะ
นี่เราจะเรียกว่าเป็นแผ่นป้ายพระราชทาน
ค่ะ
ซึ่งล้นกลางรัชกาลนี้พระองค์ท่านทรงพระเนตรตัวอักษรและตรัสว่าใช้ได้และโปรดเกล้าให้มาทำป้ายปักไว้ที่สุสาน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2426 และเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2532 นี่ครับ ถูกรถดำของเทศบาลเมืองถอยหลังไปชนล้มลงหักครับ
อ๋อ
นี่คือรอยหัก
ที่เราเห็นอันนี้คือผ่านการบูรณะมาแล้วเหรอคะ
นะครับ ใช่ ก็ต้องตามนำมาเก็บไว้ที่นี่ส่วนที่สุสานก็คือจำลองขึ้นมาใหม่
อืม
อันนี้เป็นหินนะครับซึ่งไม่มีชื่อเรียก
ค่ะ
ทุกนี้รู้จักหินอ่อนกับหินแกรนิตอันนี้กรมศิลปากรว่าเป็นตัวกลางระหว่างหินอ่อนกับหินแกรนิตครับอันนี้หินนี้มาจากประเทศจีน
ค่ะ อืม
ครับสีคล้ายๆกับปูนซีเมนต์อันนี้ เราเห็นการสลักเนี่ยสมัยใน ภาษาไทยในสมัยรัชกาลที่ 5อันนี้นะครับ เห็นอันนี้เขาเขียนว่าวันสามวันสามก็หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามคือวันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารเดือนสาม ขึ้น5ค่ำอันนี้เขาเรียกว่าจุลศักราชหรือจอสอ คำว่าจุลศักราชหรือจอสอเนี่ยเราใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาโดยเรียนแบบมาจากพม่า
อืม ค่ะ
นะครับเราใช้มาถึงรัชกาลที่6ของท่านทรงเปลี่ยนจากจุลศักราชแบบพม่ามาใช้พุทธศักราช เนื่องจากพุทธศักราชมีอายุยืนยาวกว่าใครเขาและเป็นเอกลักษณ์ของไทยเราเอง
ค่ะ แล้วก็ต่อจากแผ่นป้ายอันนี้ค่ะพอเข้ามาอีกนิดนึงค่ะเราก็สังเกตเห็นเป็นแผ่นป้ายด้านหลังค่ะคุณโกศล
ครับ ครับที่ในตู้เป็นแท่งๆก็คือป้ายวิญญาณ
ค่ะ ป้ายวิญญาณหมายความว่า
ที่ศพนี่ไปฝังตามประเพณีจีนและทำป้ายวิญญาณมาลูกหลานสักการะที่บ้าน
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่ต้นตระกูลนั้นลงมา
อ๋ออันนั้นคือบรรพบุรุษของเราคือมีหลายแท่งเลย
ส่วนที่ ใช่ครับและที่ป้ายแผ่นใหญ่อันนี้นะครับ ภาษาจีนเนี่ยเขาอ่านว่าหลิงล่องจงเต้าแปลว่าผู้บัญชาการสูงสุดของเมืองระนอง ในสมัยนั้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ทราบมาว่าความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพวงหรีดคุณผู้ชมในสมัยนี้พวงหรีดของเราก็จะเป็นดอกไม้บ้างล่ะของใช้บ้างล่ะใช่ไหม
ดอกไม้สด ดอกไม้สดนะครับแต่พวงหรีดที่แขวนในตู้นี่เป็นโลหะครับเราเรียกว่าพวงมาลาเงินพวงมาลาทองแต่เงินทองชุบนะไม่ใช่เงินทองจริง
ค่ะ ค่ะ
เป็นพวงมาลาซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านประทานให้มาจะมีพระนามบัตรของท่านผูกที่พวงมาลานะครับส่วนอันนี้นะครับ
ค่ะ
ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าโคมไฟตะเกียงน้ำมันก๊าซไอตัวตะเกียงนี่ยังใช้ได้อยู่แต่ครอบแก้วของตะเกียงมันแตกก็เลยต่อไปมาใช้เป็นไฟฟ้า
ค่ะ มาใช้กับไฟปัจจุบัน
ใช่ อันนี้ทำมาจากอังกฤษครับอายุก็150 ปีแล้วแต่150 ปีของเขาเธอดูนะมันยังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อยู่
คือเราดันไปเท่าไหนมันก็อยู่เท่านั้น
ใช่นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ได้
ก็เราเห็นรูปทางด้านนี้ค่ะ
อันนี้คือภาพถ่ายของบ้านหลังนี้ครับ
ค่ะ
บ้านที่เรายืนอยู่เนี่ย จากภาพนี้ตอนนี้เราเข้าในอาคารหลังนี้แล้ว
ที่เรายืนตอนนี้เหรอคะ
ซึ่งอาคาร ใช่ อาคารหลังนี้เดิมสูง4 ชั้น1 2 3 4แล้วเป็นบ้าน3 หลัง8ครับ1 2 3อันนี้เป็นหลังกลาง
ค่ะ
ข้างบนนี้เป็นไม้พื้นเมืองระนองไม่ใช่ไม้สักครับมันผุไปเลยลื้อออกมาเลยก็เหลืออยู่แค่นี้
ก็คือรื้อด้านข้างๆออกหมดเหลือตรงกลางที่เรายืนอยู่ตรงนี้อ๋อ
ตรงกลางนี้ก็ลื้อออกไปด้วย ข้างบนลื้อออกไปด้วย
ค่ะ
เหลืออยู่ข้างล่าง
เหลือเฉพาะตรงนี้ที่เป็นดั้งเดิม
ใช่ และนอกจากนี้ก็ยังมีของเก่าๆอีกเยอะ
แต่ว่าคุณโกศลพูดให้เราฟังโม้ให้เราฟังเมื่อช่วงก่อนที่จะถ่ายรายการว่าเราจะมีจานแบบมีรูก็เอ๊ะจานมีรูจะทานข้าวยังไงเดี๋ยวพาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปค่ะ
ได้ครับ อันนี้ครับ จานเรานี่มันมีรูไหมครับ
เดี๋ยวโชว์
รูนี้ไว้ทำอะไรเอาน้ำร้อนใส่ในรูน้ำร้อนจะอยู่ในจานและกลับเข้ามาวางมันหนุนอยู่ได้นาน
ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นภูมิปัญญาในสมัยก่อน
ครับอันนี้มันไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับมันของฝรั่งเศส
อ๋อมาจากฝรั่งเศสก็คือเอาน้ำร้อนใส่ในรูนี้
ใช่ฝรั่งเศสมาขายได้ขอปีนั้นใช่ครับเป็นจานสองชั้นนี่ดูอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
แล้วก็พอใส่น้ำร้อนไปแล้วเราก็ใส่อาหารน้ำร้อนอยู่ข้างล่างอาหารจะอุ่นอยู่เสมอ
ใช่ ใช่
โอ้อันนี้อายุประมาณกี่ปีได้คะ
นะครับ ก็100 ปีต้นๆนะครับ
100 ปีต้นๆ
ครับ
จากค่ายเจ้าเมืองระนองนะคะเราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่งค่ะที่ต้องบอกเลยว่ามีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวนั่นคือพระราชวังรัตนรังสรรค์ค่ะ พระราชวังรัตนรังสรรค์สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์การเสด็จประทับแรมจังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์3พระองค์ด้วยกันได้แก่รัชกาลที่5รัชกาลที่6และรัชกาลที่7ประกอบไปด้วยอาคารท้องพระโรงอาคารที่ประทับทรงงานอาคารทรงแปดเหลี่ยมมีสะพานไม้เชื่อมอาคารที่ประทับทรงงานกับอาคารแปดเหลี่ยมภายในจัดแสดงนิทรรศการแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เมื่อครั้งพระมหากษัตริย์ทั้ง3พระองค์เสด็จมาประทับแรมณจังหวัดระนองและเรื่องราวความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าของเมืองระนองจากอดีตสู่ปัจจุบัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่อีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของเมืองระนองน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนั่นก็คือพระราชวังรัตนรังสรรค์นั่นเองค่ะและวันนี้นะคะผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราก็คือน้องแนทนั่นเองค่ะน้องแนทคะตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่พระราชวังรัตนรังสรรค์อยากจะให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะว่าที่นี่มีความเป็นมายังไงแล้วก็มีความสำคัญกับชาวระนองยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็พระราชวังรัตนรังสรรค์นะคะ ก็คือจะเป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 5 ค่ะ ก็ในขณะที่ว่ารัชกาลที่ 5 ค่ะ ได้เสด็จประพาสหัวเมืองแหลมมาลายูนะคะ ก็ได้มาประทับแรมที่พระราชวังรัตนรังสรรค์ค่ะ ก็จะเป็นพระราชวังที่สร้างโดยท่านพระยารัตนเศรษฐีหรือว่าท่านคอซิมกองค่ะ ก็คือจะเป็นเจ้าเมืองระนองในขณะนั้นนะคะ ก็ได้สร้างพระราชวังรัตนรังสรรค์ขึ้น โดยจะมีการออกแบบนะคะ จากกรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจค่ะ ก็คือเป็นผู้ออกแบบแล้วก็กำหนดแผนที่นะคะ ในการสร้างก็จะสร้างอยู่บนยอดเขาค่ะ แล้วก็รัชกาลที่ 5 ก็ได้เสด็จประทับแรมอยู่ 3 ราตรีค่ะ ก็จะเป็นวันที่ 23 24 25 เมษายนค่ะ 2433 ค่ะ
โอ้ ตรงนี้จริงๆแล้วมีจุดที่น่าสนใจที่ต้องเดินชมทั้งหมดกี่จุดคะน้องแนท
ก็ในตัวอาคารตรงนี้นะคะ ก็สิ่งที่น่าสนใจก็จะมีทั้งหมด 3 อาคารค่ะ ก็จะมีอาคารตรงนี้ก็คือจะเป็นอาคารท้องพระโรงซึ่งจะเป็นอาคารแรกนะคะ อาคารท้องพระโรงก็ในอดีตก็คือจะเป็นอาคารว่าราชการของในหลวงค่ะ รัชกาลที่ 5 นะคะ
อันนี้คือจุดแรกอาคารท้องพระโรงคุณผู้ชมด้านในมีอะไรน่าสนใจกันบ้างน้องแนทพาเราเข้าไปชมกันหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ สิ่งแรกที่จะเห็นนะคะ ในอาคารนี้ก็คือจะเป็นพระราชอาสน์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเส้นทางการเสด็จนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปภาพต่างๆค่ะ
เดี๋ยวขอเข้าไปชมใกล้ๆทางนั้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เก้าอี้คืออะไรนะคะน้องแนท
พระราชอาสน์ค่ะ
พระราชอาสน์ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจำลองขึ้นมาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางในการเสด็จค่ะ
ค่ะเดี๋ยวน้องแนทเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเส้นทางในการเสด็จของพระองค์ท่านเป็นยังไงบ้างค่ะ
ได้ค่ะ ก็ในการเสด็จนะคะ ก็จะนั่งเรือค่ะสุริยมณฑลลำแรกนะคะ จากกรุงเทพมหานครมายังเมืองชุมพรค่ะ จากนั้นก็ได้เสด็จทรงช้างพระที่นั่งนะคะ จากเมืองชุมพรข้ามแหลมมาลายู มาลงเรือที่เมืองกระบุรีค่ะและจากนั้นก็เสด็จทรงเรือนะคะจากกระบุรีค่ะมายังเมืองระนองค่ะ
นี่คือเส้นทางการเสด็จของพระองค์ท่านในสมัยนั้นนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างรูปที่เราเห็น รอบๆห้องนี้ค่ะเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรมีความหมายยังไงบ้างคะน้องแนท
ก็คือรูปทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพาท่าไม้ลายที่จังหวัดชุมพรค่ะแล้วก็ทางด้านหน้าทางด้านนู้นนะคะก็คือจะเป็นขบวนช้างและม้านะคะที่ใช้เสด็จในการมายังเมืองระนองค่ะ ส่วนภาพทางด้านนู้นก็คือจะเป็นภาพวิวจังหวัดระนองค่ะ
เป็นภาพวิวจังหวัดระนองนะคะแล้วก็อย่างที่น้องแนทบอกว่าตรงนี้ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นอาคารที่ว่าการ ก็คือในสมัยก่อนเขาใช้ทำอะไรกันตรงนี้
ก็คือในอาคารเนี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าจะเป็นการที่แบบว่ามีเรื่องอะค่ะมาร้องมาแบบมาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเป็นการประชุมอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่คือความสำคัญของอาคารจุดแรกที่เรามาอยู่กันณตรงนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่ายังมีอีก2จุดด้วยกัน2จุดถัดไปมีอะไรบ้างคะน้องแนท
ก็อาคารต่อไปก็คือจะเป็นอาคารที่ประทับนะคะและอาคารที่3ก็คือจะเป็นอาคารทรงงานค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกับอาคารที่ประทับกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่จุดที่2แล้วนั่นก็คืออาคารที่ประทับนั่นเองค่ะพอเข้ามาค่ะเราก็จะเจอโมเดลค่ะน้องแนทอันนี้เป็นโมเดลอะไรคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นโมเดลการสร้างพระราชวังรัตนรังสรรค์แบบเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีตัว4อาคารนะคะล้อมรอบแต่ว่าตรงนี้ค่ะก็จะเห็นเพียงแค่3อาคารหลักนะคะก็จะมีเป็นอาคารตรงกลางนี้เลยค่ะ3อาคารหลักค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่เราเห็นเป็นโมเดลค่ะก็คือจะเป็นพระราชวังรัตนรังสรรค์เก่าที่จะอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้แหละนะคะเราเห็นอาคารตรงนี้มี3ชั้นใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ในชั้นที่2อะค่ะจะเป็นห้องบรรทมของพระราชินีนะคะพระอัครชายาเธอค่ะแล้วก็ในชั้นที่3ก็จะเป็นห้องบรรทมของรัชกาลที่5ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขอขึ้นไปชมด้านบนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2เรียบร้อยแล้วค่ะตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้น้องแนทมีความสวยงามมากๆเลยเป็นห้องอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นห้องบรรทมของพระราชินีค่ะ
ประกอบไปด้วย
ก็จะมีแท่นบรรทมนะคะแล้วก็มีอ่างสรงน้ำและก็จะเป็นโต๊ะทรงพระพักตร์ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าตรงนี้ค่ะแต่เดิมนะคะจะเป็น6ห้องนะคะจะไม่ใช่ห้องเดียวแบบนี้นะคะก็ใน6ห้องก็คือจะแบ่งเป็นการนอนพื้นปูฟูกนะคะแล้วก็ใช้ม่านกั้นค่ะ
อันนี้ก็คือจำลองมาให้ชมแบบหนึ่งห้องว่าเป็นอย่างไรก็คือมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นอกจากชั้น2ค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้น้องแนทบอกไว้เนาะมี3ชั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังเหลือด้านบน
ค่ะก็คือชั้นด้านบนก็จะเป็นห้องบรรทมของรัชกาลที่5ค่ะ
งั้นขออนุญาตขึ้นไปดูนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราขึ้นมาถึงบริเวณชั้น3เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอขึ้นมาก็รู้สึกได้ถึงความน่าเกรงขามเลยถึงแม้ว่าจะเป็นการจำลองนะคะบรรยากาศตรงห้องบรรทมค่ะมีอะไรบ้างคะน้องแนท
ก็ในห้องบรรทมนะคะก็คือจะจัดแสดงนะคะไปด้วยแท่นบรรทมโต๊ะทรงพระองค์แล้วก็เก้าอี้ผ่อนคลายอิริยาบถค่ะก็พอขึ้นมานะคะในชั้นนี้ก็จะเด่นที่สุดเลยก็จะเป็นหน้าต่างนะคะทั้งสองด้านค่ะ
กำลังจะถามน้องแนทว่าทำไมหน้าต่างของห้องบรรทมถึงได้ดูสูงกว่าห้องอื่นๆ
ก็คือเป็นการป้องกันการปลงพระชนม์แล้วก็ภยันตรายต่างๆค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมสังเกตเห็นได้นะคะว่าจะสูงแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความเป็นส่วนพระองค์ของท่านด้วยนะคะแล้วอย่างที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ค่ะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ค่ะ ด้านนี้ก็คือจะเป็นบันทึกค่ะของรัชกาลที่5ค่ะท่านก็จะบันทึกไว้นะคะหลายๆอย่างค่ะก็คือจะเป็นการตกแต่งภายในห้องการสร้างสิ่งต่างๆนะคะก็แล้วก็จะเป็นการบันทึกเกี่ยวกับน้ำนะคะที่ว่าใช้ในการเสวยนะคะก็คือจะเป็นน้ำที่ว่านำมาเองนะคะก็จะเป็นน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
ถือว่าห้องนี้ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะคะยังไงคุณผู้ชมมีโอกาสก็แวะขึ้นมาชมได้ทั้งชั้น2แล้วก็ชั้น3กันเลยแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องไปเยี่ยมชมกันนั่นคือที่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คืออาคารทรงงานค่ะ
ค่ะเราไปติดตามอาคารทรงงานกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่จุดที่3เรียบร้อยแล้วค่ะน้องแนทห้องนี้ก็คือ
อาคารทรงงานค่ะ ก็ในอาคารทรงงานนะคะก็จะมีวิดีทัศน์ค่ะเกี่ยวกับมหาวีรบุรุษของเมืองระนองนะคะอยู่3ท่านค่ะ แล้วก็จะเป็นการจัดแสดงนะคะสิ่งต่างๆค่ะก็จะมีป้ายบอกต่างๆก็จะเป็นจวนเจ้าเมืองระนองสุสานเจ้าเมืองระนองนะคะแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนลักษะวารินค่ะแล้วก็จะเป็นป้ายนิทรรศการต่างๆค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่ถูกจำลองเอาไว้เป็นโต๊ะทรงงาน
ใช่ค่ะ โต๊ะทรงงานใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้ค่ะพี่อ้อมเห็นมีบันไดขึ้นไปด้านบนด้วย
ค่ะก็คือด้านบนจะเป็นจุดชมวิวค่ะก็สามารถขึ้นชมได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเสร็จจาก3จุดที่เรามาเยี่ยมชมเรียบร้อยแล้วเนี่ยใครสนใจจะขึ้นไปชมวิวด้านบนก็สามารถขึ้นไปได้โอเคพี่อ้อมสนใจงั้นเราไปกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไปค่ะ
หลังจากที่เราได้ชมความงดงามของพระราชวังรัตนรังสรรค์เรียบร้อยแล้ว อ้อมจะพาคุณผู้ชมไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่เก่าแก่ของเมืองระนองเช่นเดียวกัน นั่นก็คือบ้านเทียนสือ และสำหรับใครที่สงสัยว่าคำว่าเทียนสือมีความหมายว่าอย่างไร ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เทียนแปลว่าฟ้าสือแปลว่าของขวัญของขวัญจากฟ้าหรือฟ้าประทานตึกนี้เพิ่งเปิดให้ชมได้6 ปีเศษจากการร้องขอของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกระทรวงวัฒนธรรมนะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเอาสินแสมาทำพิธีขอให้ก่อนตึกเก่าๆไม่ได้นะเราไม่กล้าซีซัวตาเปิดโดยพลการนะเพราะพวกนี้เขาจะต้องมีความหมายเกี่ยวกับด้าน สายมูสักนิดแหละนะผลจากการที่ตึกนี้ในตระกูลของบ้านหลังนี้ส่งภาษีเป็นเบอร์ต้นๆของสยามในยุครัชกาลที่5นะคนในตระกูลนนองบ้านนี้เลยได้รับพระบรมราชโองการพระราชทานยศให้เป็นพระยาถึง10 ท่านตึกนี้ทุกจุดจะมีความหมายมีคำแปลนะจะเป็นความเป็นสิริมงคลต่างๆแต่ละมุมแต่ละ หน้าต่างโต๊ะเก้าอี้ทุกจุดจะมีความหมายเกี่ยวกับด้านเงินเงินทองทองฮวงจุ้ยของคนจีนนะครับเป็นต้นว่าฉากข้างหลังนี้นะป้ายจีนมงคลนี้ข้างบนนี่ขอให้บารมีจากแผ่นดินแม่ที่ลูกจากมาขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาราวดังกับหาฝนที่ตกลงมาในสวนท้อทุกจุดนะบ้านหลังนี้จะเล่าเรื่องผ่านเชิงสัญลักษณ์ด้านสถาปัตยกรรมเยอะมากนะครับ การเข้าชมที่นี่ไม่ขายตั๋วไม่ขายบัตรใครจะช่วยค่าแม่บ้านทำความสะอาดใช้ระบบหยอดตู้เพียงอย่างเดียวนะยิ่งตอนนี้ฮอตฮิตเคบาย่าได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเพราะนั้นดาราและก็ชาวบ้านนักท่องเที่ยวต่างๆจะนิยมมาเช่าชุดของชุมชน แล้วก็ถ่ายรูปกับในบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ไม่ใช่เป็นสตูดิโอบ้านหลังนี้คือสถานที่จริงๆเพราะนั้นจะถ่ายรูปสวยคลาสสิกนะครับก็บ้านหลังนี้สร้างรายได้และเครดิตให้กับเมืองนะเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ปัจจุบันได้รับ รางวัลจากสำนักนายกรัฐมนตรีว่าเป็นตึกที่ทรงคุณค่าของแผ่นดินที่สามารถจะเล่าเรื่องความเป็นอยู่ของคนจีนผ่านเชิงสัญลักษณ์ด้านสถาปัตยกรรม เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวมาระนองแจ้งมาเลยอยากจะมานั่งรถสองแถวไม้มาชมบ้านโบราณมาแต่งกายบ้าบายะหยาอะไรแบบนี้เห็นไหมก็จากที่เมื่อก่อนรถสองแถวไม้ไม่มีคนไทยนั่งเลยจะเป็นพม่าทั้งสิ้นแต่เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวก็เป็นการยกระดับคุณภาพของรถสองแถวไม้ให้เขามีเกรดขึ้นนะมีรายได้มากขึ้นเหมาเป็นรายคันอะไรพวกนี้ทำให้เขามีงานได้ตลอดนะแล้วก็ชุมชนมีรายได้โดยการที่ ตรงจุดนี้เขาขายบางคนนี่ขายได้เป็นหลักหมื่นต่อเดือนเลยนะโดยที่เขาผลิตกันอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็เอามารวมกันตรงนี้ลงไม่คิดค่าเช่าค่าพื้นที่ให้เขามาบริหารจัดการกันเองทั้งสิ้นนะรับ มีเบรกมีประชุมต่างๆเขาก็จะทำ ขนมอั้งกู้นะซึ่งเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่อื่นไม่มีเลยจะเป็นขนมที่เขาไว้ทำรับแขกบ้านแขกเมืองเป็นขนมมงคลนะก็พอมีเบรกมีจัดเลี้ยงจัดอะไรก็เขาจะสั่งเป็นกรณีพิเศษครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ
บ้านเทียนสือเป็นบ้านเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 150 ปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ตัวบ้านมี2ชั้น ชั้นบนเป็นไม้ส่วนชั้นล่างเป็นปูน รูปทรงเป็นแบบหมวกทหารจีนโบราณ ซึ่งภายในก็เต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่าแก่ของเจ้าของบ้านหลายชั่วอายุคน มีข้าวของเครื่องใช้โบราณ ที่ผสมผสานศิลปะทั้งไทยจีนและยุโรป ที่หลายชิ้นต้องบอกเลยว่าหาชมได้ยากแล้วค่ะ และนอกจากนี้ยังมีชุดพื้นเมืองโบราณของชาวใต้นะคะ ที่เรียกว่าชุดบ้าบ่ายยะหยา เอาไว้ให้เราได้ถ่ายภาพตามมุมต่างๆของบ้านด้วย โดยมีคุณลุงโกสุบนี่แหละค่ะที่คอยอธิบายแล้วก็แนะนำมุมถ่ายภาพเด็ดอย่างเป็นกันเองค่ะ
ใครที่จะมาชมบ้านหลังนี้ด้วยความยินดีครับเปิดตั้งแต่ถ้าเป็นปกติก็คือ9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นจะเปิดทุกวันจะมีวิทยากรนักเล่าเรื่องต่างๆคอยมาเล่าอธิบายถ้าบ้านหลังนี้ถ้าคุณไม่มีคนนำชมอธิบายคุณจะไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ละจุดจะมีความหมายพร้อมกับถ่ายรูปในมุมที่มีฮวงจุ้ยแล้วก็มีโงถูก มีฮวงจุ้ยที่ดีมีโงเ่เฮงที่ ถูกต้องแบบนี้นะครับก็คือการเข้าชมไม่ขายตั๋วขายบัตรใช้ระบบมาจากใจช่วยกันรักษาวัฒนธรรมก็ได้การมีตู้บริจาคอย่างเดียวครับเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการใดๆทั้งสิ้นครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้เราได้ไปเช็คอินหลาย ๆ จุดของย่านเมืองเก่าจังหวัดระนอง เรียกว่าได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์กันไปด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ดูอยู่แล้วก็สนใจนะคะ จด list รายชื่อสถานที่ในทริปนี้เอาไว้ตามรอยกันได้เลยค่ะ จะได้มีรูปสวยๆอวดลงโซเชียลเอาไปยั่วๆให้คนอื่นอยากมาตามรอยเรากันบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะ เก็บจังหวัดระนองเอาไว้ในอ้อมใจ ถ้าลองได้มาเยือนสักครั้งนะคะ รับรองว่าคุณอาจจะเผลอหลงรักเมืองนี้เข้าบ้างไม่มากก็น้อยละค่ะ วันนี้เมืองไทยดีๆหมดเวลาลงแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตาม ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี